สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปแบบเพียขานะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ว่าคุณและเขามีความเป็นคู่กันกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็มีไพ่ทั้งหมด3กอง3สำรับให้ทุกคนได้เลือกเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่สำรับแรกกองแรกนะคะ เป็นกองที่1กองที่2และกองที่3นะคะ นับจากซ้ายมือเลยจ้า โอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองค่ะไป สำหรับคนที่เลือกกองที่2ไอ้กองที่1นะคะนี่นะคะสำหรับน้องหมีนะคะ เรามาดูกันซิว่าน้องหมีจะบอกเราว่าอะไรมา คุณและเขามีความเป็นคู่กันกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตามพลังงานที่เห็นนะคะ คุณและเขาเนี่ยอาจจะมีความเป็นคู่กันแค่ประมาณ 50-60% เท่านั้น อาจจะเป็นคู่ที่มีความแตกต่าง แล้วก็มักจะชอบเอาชนะกันอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้อยู่กันนานๆคบแล้วดีนะคะ ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันเยอะๆจ้า โอเค และนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ ชาวกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2ค่ะป้ายสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับนี่นะสำหรับน้องแมวเรามาดูซิว่าน้องแมวจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ โอเค คนที่เลือกกองนี้นะคะ ต้องเรียกได้ว่าค่อนข้างสูงนะคะมีความเป็นคู่กันประมาณ 80-90% เลยล่ะค่ะพวกคุณนะถ้าได้อยู่ด้วยกันนะคะ ได้คบกันจริงๆนะก็จะเป็นคู่รักที่มีความสุขและเพียบพร้อมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ถึงแม้จะมีทะเลาะมีอะไรกันบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเดินไปด้วยกันนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขไปด้วยกันเรียกได้ว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากอะไรแบบนี้ก็เป็นได้คู่ทุกข์คู่สุขเลยแบบนี้ก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยคนกองที่สองนะคะความเป็นคู่ของคุณเนี่ยให้ประมาณ 80-90% เลยจ้า เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยค่ะป้าย สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะสำหรับน้องกระต่ายเรามาดูกันน้องกระต่ายจะว่ายังไงคะสำหรับพวกคุณทั้งคู่ สำหรับพวกคุณเนี่ยนะคะ น้องกระต่ายบอกว่าคุณเป็นคู่ที่ค่อนข้างมีแรงดึงดูดต่อกันเป็นอย่างมากเสน่หา ถ้าได้อยู่ด้วยกันได้คบกันจริงๆก็ค่อนข้างคลั่งรักอะไรแบบนี้เลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นความเป็นคู่ให้อยู่ที่ประมาณ 70-80% เลยจ้าและนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะ ชาวกอง